ถ้าเราบอกว่าย่อกรมที่ดินทั้งหมดมาไว้ในมือถือเครื่องเดียวได้ จะเชื่อไหมคะ วันนี้มีคำตอบค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราจะเช็คราคาที่ดินทีนึง ก็ต้องไปสำนักงานที่ดิน จะยื่นเรื่องอะไรก็ต้องรอคิว ข้อมูลก็กระจัดกระจาย แถมหาแอปทีนึง เช็คแผนที่แล้วก็ไปอีกเว็บหนึ่ง คำนวณค่าโอนอีกวุ่นวายสุดๆ ลืมความยุ่งยากนี้ไปได้เลยค่ะ ขอแนะนำ SmartLands สุดยอดแอปจากกรมที่ดินที่รวบรวมบริการเด็ดๆ เอาไว้ถึง สิบเก้า ฟังก์ชัน ไฮไลท์เด็ดเนี่ยมี สาม กลุ่มหลักๆ ค่ะ คือ หนึ่ง กลุ่มอยากรู้ ดูแปลงที่ดินด้วย Lands Maps เช็คราคาประเมินแล้วก็คำนวณค่าโอนค่ะ สอง กลุ่มอยากทำ จองคิวออนไลน์ล่วงหน้า ติดตามเรื่องรังวัดก็ง่าย แล้วที่สำคัญนะคะ บริการ e-service ก็อยู่ในนี้ด้วยค่ะ และ สาม นะคะ กลุ่มอยากสื่อสาร ติดตามข่าวร้องเรียนแล้วก็ร้องทุกข์ที่นี่ได้เลยค่ะ สรุปจุดเด่นของแอป SmartLands ก็คือ ครบวงจร แอปเดียวจบ สะดวก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำได้ทุกที่ ประหยัดทั้งเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายเลยค่ะ โหลดแอปเดียวเหมือนมีเจ้าหน้าที่กรมที่ดินส่วนตัวเลยนะคะเนี่ย อยากให้เราเจาะลึกฟังก์ชันไหนใน SmartLands เป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ